โรงเรียนบ้านนาอ่างทอง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศ ติดตาม บูรณาการ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ขอนแก่นเขตสี่ โรงเรียนบ้านนาอ่างทอง กลุ่มโรงเรียนกวางคำ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการธนวรรณ สิมวิเศษ มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น เก้า คน ประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง คน ครูจำนวน สี่ คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน มีนักเรียนทั้งสิ้น แปดสิบห้า คน แบ่งเป็นชาย สี่สิบเจ็ด คน หญิง สามสิบแปด คน ตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอน ให้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ อย่างมีประสิทธิภาพ โดยผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่หลักสูตรกำหนด ผลงานที่โรงเรียนภาคภูมิใจ จากการแข่งขันวิชาการ ศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาค คือ ศิลปะพื้นบ้านอีสานโปงลาง การติดตามการปฏิบัติงานในสถานศึกษา การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนจัดทำป้ายนิเทศ และประชาสัมพันธ์ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้แก่นักเรียนและคุณครู มีการตั้งจุดคัดกรอง จุดล้างมือ และเจลแอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาด ครู นักเรียน และผู้เข้ามาในสถานศึกษาทุกคนสวมหน้ากากอนามัย มีการจัดโต๊ะเรียน เก้าอี้เรียน ที่นั่งในโรงอาหาร เว้นระยะห่าง ยึดหลัก Social Distancing ลงพื้นที่มอบหมายงานและติดตามงานนักเรียน ในช่วงหยุดเรียนด้วยเหตุพิเศษ การนิเทศเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา โรงเรียนมีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดทำแผนการเรียนรู้ สื่อการสอน โดยการจัด พี แอล ซี หลังการสอน เพื่อให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ รวมถึงครูผ่านการอบรมออนไลน์ และจัดทำคลิปการสอนออนไลน์ โรงเรียนมีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เพื่อวิเคราะห์จุดเด่น จุดด้อย มีการร่วมมือกับผู้ปกครองเพื่อพัฒนานักเรียนที่เรียนรู้ช้า มีการนิเทศภายในที่เข้มแข็ง และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สร้างนวัตกรรมแก้ไขปัญหาพัฒนาผู้เรียน มีข้อมูลอ่านเขียนนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อส่งเสริมพัฒนาการให้แก่ผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการเรียนรู้ปฐมวัย นักเรียนแต่งกายสะอาด สุขภาพร่างกายแข็งแรงตามเกณฑ์ นักเรียนรู้จักควบคุมอารมณ์ตนเอง ปฏิบัติตามข้อตกลงของห้องเรียน รู้จักความพอเพียง อดออม และแบ่งปัน มีมารยาทที่ดี มีความรับผิดชอบ เคารพผู้ใหญ่ กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการตั้งคณะกรรมการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ศึกษา Test Blueprint โอเน็ต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อแก้ไขตัวชี้วัดที่ได้คะแนนต่ำ วางแผนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับนักเรียน นอกจากนี้ยังจัดการทดสอบข้อสอบที่สอดคล้องกับ Test Blueprint และนำผลมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการนิเทศติดตามครูผู้สอน สร้างเครือข่าย พี แอล ซี ในสถานศึกษา จัดการเรียนการสอน เสริมสร้างวินัยและคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน จัดกระบวนการเรียนรู้เพศวิถี โดยสอดแทรกเนื้อหาการจัดการเรียนในเนื้อหารายวิชาสุขศึกษา เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักกับเพศ และการดูแลสุขภาพ รู้จักการป้องกันการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียน มีการใช้เทคโนโลยีในการสอน สื่อ ดี แอล ที วี คอมพิวเตอร์ และอินเทอร์เน็ต เพื่อสืบค้น และมีระบบข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับ ดี แอล ที วี จุดเน้น และนโยบายสำคัญของสวทเร่งด่วน มีการจัดบริเวณ อาคารสถานที่ ห้องเรียน ให้มีความสะอาด ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ตรวจสอบระบบไฟฟ้า สายไฟ ที่พร้อมใช้งานและปลอดภัย นอกจากนี้ยังติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในโรงเรียน ด้านโอกาส ส่งเสริมให้เด็กประถมวัยเข้าศึกษาต่อทุกคน จัดกิจกรรมส่งเสริมด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีการแนะแนวศึกษาต่อตามความถนัดของผู้เรียน ส่งเสริมให้เยาวชนได้รับการศึกษา จบการศึกษาขั้นพื้นฐาน และส่งเสริมให้นักเรียนพึ่งตนเองตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านคุณภาพ ส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะการเรียนรู้ ผู้เรียนเป็นคนดี มีวินัย มีความรักในสถาบันหลักของชาติ ยึดมั่นการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง ผู้เรียนมีทักษะการอ่าน ด้านคณิตศาสตร์ การคิด สร้างนวัตกรรม วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และภาษาต่างประเทศ
What is your name? My name is Ananya. What is your surname? My surname is Laowa. What your name? My name is India.
Where are you from?
ด้านประสิทธิภาพ สถานศึกษามีแผนงาน โครงการ กิจกรรม และดำเนินงานตามแผนการ รวมถึงส่งเสริมการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเรียนรู้ และมีระบบการบริหารจัดการฐานข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้องทันสมัย นโยบายจุดเด่นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ โรงเรียนได้พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ผ่านการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมสืบค้นข้อมูลด้วยตนเอง กิจกรรมฝึกอ่านฝึกเขียน มีการจัดการสอนซ่อมเสริมในชั่วโมงว่าง หลังเลิกเรียน และการสอนซ่อมเสริม ท่องจำบทอาขยาน เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้เรียน
เจ้านกกาเหว่าเอย ไข่ไว้ให้แม่กาฟัก แม่กาก็หลงรัก คิดว่าลูกในอุทร
ครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นครูยุคใหม่ สร้างแผนการสอนแบบ Active Learning มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีความสามารถในการใช้สื่อการสอน และพัฒนาศักยภาพตนเองอยู่ตลอดเวลา ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และการบริหารแบบร่วมมือ มีแผนงาน โครงการ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จัดการโดยระบบคุณภาพ ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียนเชิงบูรณาการ และส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อประโยชน์ของผู้เรียน และอำนวยความสะดวกแก่ครูผู้สอน